สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมชั้น สูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยมาก ทำง่าย ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ ไปเริ่มดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเทแป้งมันลงไปในภาชนะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายขาวหรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม จากนั้นให้เทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยกะทิคั้นสดหรือใครจะใช้เป็นน้ำกะทิกล่องก็ได้ค่ะ จากนั้นให้คนไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะละลายและเข้ากันดีเลยค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีและละลายแล้ว จากนั้นให้นำมากรอง เพื่อให้แป้งมีความเนียนขึ้นและกรองแป้งที่ยังไม่ละลายออกค่ะ พอกรองเสร็จ จากนั้นขั้นตอนนี้ให้แบ่งแป้งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน แบ่งเสร็จตามด้วยสีผสมอาหาร ถ้าใครชอบสีอะไรและความเข้มของสีสามารถใส่ตามความชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้คนจนแป้งและสีผสมอาหารเข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันทุกสีแล้วให้พักในส่วนนี้เอาไว้ก่อน จากนั้นมาวอร์มถาด วอร์มสิบนาทีแล้วค่อยมาดูอีกทีค่ะ พอวอร์มครบสิบนาทีแล้วให้ปรับไฟมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อน แล้วตวงแป้งให้ปริมาณเท่ากันทุกสี ส่วนตัวของเราเราตวง สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ก่อนเทแป้งลงไปในถาดให้คนเล็กน้อย จากนั้นก็เทลงไปได้เลยค่ะ เทลงไปจนเสร็จแล้วให้ปิดฝาพักไว้ สามนาทีค่ะ ครบสามนาทีแล้วให้เปิดฝา เวลาเปิดฝาระวังน้ำหยดลงไปในแป้งด้วยนะ คนแป้งเล็กน้อย จากนั้นก็เทลงไปในพิมพ์เลยค่ะ เทเสร็จปิดฝาพักไว้ สามนาทีแล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ ครบสามนาทีก็ให้ทำเหมือนเดิมเหมือนชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองเลยค่ะ เปลี่ยนแค่นาทีในการนึ่ง นึ่งเพิ่มขึ้นชั้นละหนึ่งนาทีค่ะ ให้ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆจนครบทุกสีเลยนะ พอนึ่งแป้งหมดแล้วให้พักเอาไว้ก่อนจนกว่าจะเย็นตัวดีค่ะ พอขนมชั้นเย็นตัวแล้วให้นำออกจากพิมพ์ได้เลยนะ แล้วนำมาตัดแบ่งชิ้นขนาดของชิ้นสามารถตัดตามความชอบได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะได้ขนมชั้นอร่อยๆมาทาน หรือใครจะทำขายก็ได้ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยทำง่าย และขายดี แพ็คใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ